สวัสดีครับ ฟุตบอลที่น้าแมวหยิบมาให้ทัศนะในวันนี้นะฮะเป็นลีกสำรองของเบลารุสครับ แข่งขันกันในเวลา 5 โมงครึ่งนะฮะตามเวลาบ้านเราวันนี้นะฮะ 17:30 น.บาเต้บอริซอฟชุดสำรองครับพบกับ FC สลุส สำรองนะฮะ ก็คู่นี้ถือว่าสูสีกันมากเลยฮะ ลุงเสงชี้แดง <laughs> ลุงแสงชี้น้ำเงินใครต่อรองกันเลยทีเดียวฮะ ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคือบาเต้สำรองนี่ไม่เหมือนทีมชุดใหญ่และทีมชุดใหญ่อะเป็นจ่าฝูงแต่บาเต้สำรองฮะเป็นรองบ๊วยนะฮะอยู่อันดับ15ครับ8เกมที่เล่นไปนะครับชนะ1เสมอ1แพ้6ยิงได้แค่7ประตูเองฮะเสีย18 FC สลุสอันดับดีกว่านะฮะอยู่ที่12ชนะ2เสมอ2แพ้4ยิงได้13ประตูเสีย18ประตูเราจะเห็นได้นะฮะว่าทั้ง2ทีมเกมรับร่วมเหมือนกันเลยฮะเสีย18ประตูจาก8นัดก็พอๆนะฮะแต่เกมรุกของ FC สลุสสำรองนะฮะไว้ใจได้มากกว่าฮะยิงได้มากกว่าบาเต้สำรองชัดเจนฮะก็โอเคครับโอกาสเสมอกันมีสูงแต่ว่าถ้าจะมีทีมชนะน้าแมวชอบทีมที่มีเกมรุกหนักหน่วงกว่าอย่าง FC สลุสสำรองครับมองว่าวันนี้มีอยู่2ช่องครับ FC สลุสสำรองไม่เสมอก็ชนะครับผม